สวัสดีครับพี่น้องคุณพ่อคุณแม่นะครับวันนี้บ่าวสุริยา มาตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแก อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ก็มาหาเบิ่งราคางัวนะครับมาเบิ่งงัวนะครับ วันนี้สิไปอัปเดตราคานะครับว่าสิถึงสิแพงจังไหนนะครับวันนี้เดี๋ยวสิติดตามมานํกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อ ไปครับไปเบิ่งนำกันครับผม ย่างเลาะมาทางนี้ก่อน ย่างเลาะมาหาพี่หาน้องก่อน ย่ายเสียไรสวัสดีครับผมย่ายเด่นงัวมาจากตัวมัน
ผมว่ามาสามตัวครับท่านจะขาย
โอ้ โอ้เอาตัวนี้ให้ถามจากตัวนะครับย่ายเปิดเท่าไหรครับนี่
ตัวนี้เปิดหมื่นหกครับ
หมื่นหกครับราคาต่อรองกันได้เนาะ
ครับ
ราคาต่อรองกันได้งัวตัวนี้งัวแม่โอ้งัวผูเนาะ
ง้อผูครับ
งัวผูมันขายหมื่นหกต่อรองกันได้ย่ายอยู่ทางไหนมาขายงัวถามจะคำนะครับ
นี่แหละครับ
โอ้บ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาเด้อ
ครับ
อืมฮะเทพี่น้อง
อยู่ใกล้ๆกันพร้อมเหรอครับ
เออฮะเทพี่น้องทนเจ็บทนใจนี่มีเบอร์ฝากบ่ครับผม
ครับอยู่ มีอยู่ครับ
เบอร์ยังครับผม
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามห้าสาม
สามห้าสาม
เจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดครับ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ยไอ้เอ่อห้อยยังก็ครับผม
ครับห้อยตองครับห้อยตอง
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งโซนมานะครับเด้อ
ครับครับผมครับ
ครับผมพี่น้องยางเลาะมาหาพี่หาน้องจะข้าวนะครับผมโอ้งัวหลายครับมัน ยางเลาะมาพี่หาพี่หาน้องสักก่อน นี่ครับ สวัสดีลูกหลาสวัสดี บักหลามาซื้อมาขายมื้อนี้ลูกหลามาเบิ่งกันนะมาเบิ่งกันนะ มาซื้อบักหลาได้ซื้อไป
สองตัว
ซื้อละตีสองตัว เออบักควายงัวบักหลามาซื้องัวแม่ติ
งูหน่อยครับ
เอางัวน้อยใส่ละอยู่ใส่ละ โอ้ยกไก่อยู่มันบ่ เออ ไปไป อยู่ใส่ละพาพ่อใหญ่ไปเบิ่งเนี่ย เออ
ว่าดูมองพอยี่เจียน
โอ้เอาบ่เป็นหยังบ่นี่เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาซื้อมาขาย
มาขายค่ะขายหมดแล้ว
มาขาย ขายเบิดแล้วเอามาจากโต
ค่ะ เอามาสองโต
เอามาสองโต เอออยู่ทางไหนมาคือยังขายงัวดีแท้
ขายเอามาหน่อยมันก็เลยหมดไว้
คือยัง โอ้ แสดงว่ามีคาถาดีเนาะ
จ้า
มีคาถาดีบ่บอกกันพี่น้องเนี่ยเพิ่นสิได้ขายงัวดี เรื่องงัวตัวงามมา
เอางวดตรงงามมากอยู่จ้า
แล้วก็ห้องบ่แพง
แมน
บางที่กันงัวบ่งามมันก็
กินน้อยๆแต่กินนานๆ
ขายหน่อยๆขายแต่ถือกินนานๆเนาะ
จ้า
เอาเจ้าสั้นให้เจ้าร่ำรวยเป็นเศรษฐีเด้อ เงินไหลน่องทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าร้อยล้านพันล้านเด้อคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมใจปองปรารถนาเงินทองกำลังมากขึ้นน้ำเด้อ
ค่ะ
พวกเจ้านั่งเข่าไหลมากขึ้นน้ำตาฝงเงินตาบาดแบ่งให้ไหลเข่าสู้กระเป๋าเจ้าเด้อ
สา
สวัสดีครับผมสุขโขนหมานะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่นะบ่ได้ไปโรงเรียนเมื่อนี้วันเสาร์เนาะครับเนาะป้าครับพี่น้องไปเบื้องโตต่อไปนะครับผมเอายางไปหาพี่หาน้องสักก่อนนะครับผมอ่าให้พี่น้องสนจิตสนใจอยากจะได้งัวอยากจะได้ควายก็ให้พี่น้องก็เบิ้งโยหมองบ่าวสุริยะ channel นะครับเพราะว่าบ่าวสุริยะพาพี่น้องมาเลาะนะครับอย่าลืมเบิ่งเจ้าของนะอยู่บ่าวสุริยะ channel ไปครับไปมามาเลาะเบื้องทางนี้ครับผม ไอ้พอมาซื้อมาไอ้พอมาซื้อมาขายมื้อนี่
มาซื้อครับ
ได้ไป บ่ท่านได้จะสั่งไก่โชคดีเด้อไอ้พออยู่ทางไหนมาซื้องัว
ล่องคำครับ
ล่องข้ามจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นบ่ไอ้พอซื้อไว้จังไหนคือยังเว้าดีบ่
พ่อใหญ่ม้วน
โอ้พ่อใหญ่ม่วนเจ้าเก่านั่นติหวัดดีพ่อหวัดดีครับผมป้าครับพี่น้องมาพ่อไอ้พ่อใหญ่ม่วนทางหลวงคำหวัดดีครับผมแต่หลังงัวเจ้า
มาซื้อครับ
โอ้มาซื้อได้ไป
ได้สามสี่ตัวแล้ว
ได้สามที่ตัวเอาอีกเนาะเอาอีกเอาโซ่มาได้ง่ายเด้ออยู่มันมานำกันติ
ครับครับ
ครับผม เปิ่นมาหาซื้อหาขายนะครับผม ท่อใดล่ะงัวเจ้าขายนี่ตัวนี้
คนไหนเจ็ดพัน
เพิ่นให้เจ็ดพัน โอ้แต่โตดำเท่าใด
ตัวรับ ตัวรับคืนสองพันห้าครับ
เมื่อสองพันหาตัวนี้เพิ่นให้เจ็ดพัน แล้วบัดนี้เจ้านายมาจากตัวใหญ่
ได้สองสองตัวดีครับ
โอ้จะสร้างกระโชกมานเด้อครับผมสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับผมเนี่ยอยู่ทางไหนก็บ้านเจ้า
เจ็ดตัวครับ
โอ้ยบ้านเดียวกันกับบ้านสุริยะจัตุนี่อยู่บ้านหยังก่อน
บ้านโอน
โอ้บ้านโอจัตุอืมเอาโชคมานใกล้เคียงใกล้ผู้ขาอยู่แถวบ้านสังสงย่าง ครับผม พออนุญาตพอสวัสดีพอสวัสดีครับคุณพ่อมาซื้อมาขายครับพ่อ
มาซื้อ
ซื้อได้หรือยังครับพ่อ
ยังเลย
ยังเลยอย่างนั้นก็ขอให้ได้สิ่งดีๆงามๆเด้อ
ครับ
โชคลาภครับพ่อคุณพ่ออยู่ทางจังหวัดไหนครับผม
อยู่เมืองเสฮะ
เมืองเสจังหวัดร้อยเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณนะพ่อครับผมปัญญามาทางนี้ครับพี่น้อง นะให้เลาะไปในเด้อพี่น้องผมเลาะไปในยาข้านะครับผมอนุญาตนะครับ
เดี๋ยวของดูเดี๋ยวลูกนี้ไม่เลย
เดี๋ยวย่างเลาะมาทางนี้ครับพี่น้องป้าดเมื่อนี้คนหลายวันดีพอสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอมักซื้อมาขายมื่อนี้
เอามาขายยังบ่คือดอก
โอ้เอาเจ้าสั่งก็ได้ขายแล้วพอเด้อ
เออ
ครับผม
คงสิบ่ฮอดเดือนห้าดอกมันสิหมดก้อนทึน
โอ้บ่เบิดพอมีแต่มีอะไรพอ
เออ เออ
เออมีตั้งแต่ที่มีปัญหานี้พอ
เออกันนี้เป็นอากสาธุบุญคุณดอก
เออไอ้พออยู่ทางไหนมาซื้อขายงัว
เอออยู่สีมเด็ดนะครับ
โอ้บ้านเดียวกันกับบ้านสุริยะเด้อพอเด้อ
แม่นครับครับ
ครับผมนะครับยางเลาะมาทางนี้นะครับผม
บอกผู้ซื้ออยู่บ้านไหนมาซื้อถือข้างหลาย
เออ โอ้
พวกเสียงมัน
ให้ โอ้เอาให้ให้มาซื้อราคาจังน้อยมันบ่
เออ เออเอามาเบิ่งผู้เขามาขายนะแต่เดี๋ยวตนก็ยัง
ครับผมจะสั่งก็เอามาซื้อมาขายเอาให้ได้ราคาดีๆเด้อพอเด้อ
เออ ครับผม
ครับไปพี่น้องอีพออยู่ทางศรีสมเด็จจังหวัดเลยเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้องยางเลาะมาทางนี้ครับผมมันมาเบิ่งบรรยากาศทางนี้ครับพี่น้องยางเลาะมาซะก่อนเนี่ยไอ้เจ้ามาซื้อมาขายไอ้มานี่
มาหาซื้อครับ
มาหาซื้อได้จักตัวไป โอ้จะสั่งก็เสียเอาอีกยืนบ่เอาจะสั่งไก่โซ่มาได้เด้อ เนี่ยอยู่ทางไหนมาหาซื้องัว โอ้ยบ้านนี้ใกล้บ้านสุริยะบ้านสุริยะเป็นเอาโซ่มาได้เด้อ มาครับยางเลาะมาทางนี้ครับผมมัน เนี่ยไอ้สวัสดีครับเนี่ยไอ้ได้มาจากตัวบ่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้หลายตัว
โอ้หลายตัวแต่ว่าตัวนี้เท่าไรพอนี่
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้า ห้องหมื่นห้า
ครับห้อง
ป่านนั้นยังมาต่อเขาอยู่ เขาต่อไป
ต่ออยู่
เขาให้เท่าไหร่เขาให้หมื่นสามสิ
หมื่นพัน
หมื่นพันเขาอยากได้อีกเนาะให้ได้ย่าอยู่ทางไหนมาขายงัว
เจ็ดตัวครับ
จับตัวบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาเด้อไปครับเดี๋ยวขอบคุณขอบคุณกันแล้วนะครับผมสวัสดีครับไปยางรอมาทาง อีพอสวัสดีครับ
ครับผม
อีพออยู่ทางไหนมาขายงัว
จะตัวน้ำกันละ
เอ้าน้ำกัน
แม่นครับ
เออได้มาจากตัวครับมันนี่งัว
ได้มาตัวเดียวนี่แหละครับ
ตัวเดียวเท่าไดพอนี่
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าเนาะหมื่นกว่านี่หน่อยหมื่นสามเนาะ
หมื่นสองร้อย
หมื่นสองฮะหมื่นสอง
หมื่นสองร้อย
หมื่นสองร้อยมีสองร้อยอยู่เนาะ
แม่นครับ
บ่ถือกันกับรถให้อยู่เนาะมะ
รถอยู่
เออรถอยู่อีพอให้โชคกันมานะพอเด้อ
ครับผม
ครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆครับยางเลาะมาทางนี้ครับพี่น้อง ยางเลาะมาหาพี่น้องนะครับ มื่อนี้งัวก็หลายคนก็หลายคนซื้อก็หลายเนาะอ้าย ได้งัวหลายไปเลยไปนี่ ครับผม ไปยางเลาะเอา คุณพอมาซื้อมาขายพอ
หาเที่ยว
อ่ะ
เอาไปซื้อไปเลี้ยง
โอ้ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพอ
ไปนะไปนะ
ไปยางเลยครับยางเลยครับยางเลยครับบ่าวสุริยะจะคอยยางไปครับผม
เออบ่าวสุริยะ
ครับผมไปยังไงจะขายแล้วติ
ครับครับ
เอาโชคหมานเด้อโชคหมานครับพี่น้องโชคหมานได้ยายเด้อครับผม ป้าพี่น้องยางเลาะมาทางนี้บ่าวสุริยะพาพี่น้องเลาะ เลาะตลาดเบื้องคนก็คักแล้วนี่ ผู้ซื้อผู้ขายก็หลายครับครับผม ยางเลาะมาทางนี้ก่อนยางเลาะจะข้าวกันพออีพอมาซื้อเขามาขายพอ
มือนี้สิเป็นผู้ซื้อบ่ล่ะครับ
เออ โอ้เอาให้ซื้อให้หมานะพอเด้อ ให้โชคให้หมานครับบ่นี่เดี๋ยวบ่าวสุริยะยางเลาะมาทางนี้ซะก่อนโอ้งัวหลายหาหม่องยองก็ยาก เฝ้ายางกัน